โจ พร้อมยัง โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน อย่าบอกนะที่นี่คือร้านเนื้อ ต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ นั่นเสียก็เลยอ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องRyota ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในเกม Roblox แมปนี้ร้านเนื้ออีกเช่นเคย ซึ่งไม่ต้องสงสัยว่าทำไมตอนเปิดคลิปมันดูแบบ แปลกๆนะ คือ บั๊กนะฮะ เราไปกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ โหตอนนี้เราก็มาถึงด่านแรกแล้วนะฮะ เป็นด่านน้ำแข็งนั่นเอง อ่ะ ทุกคนอย่าตกใจนะ ก็แค่เอาเฟรมเฉยๆ เดี๋ยวไม่ได้คลิปมาให้เลย โอ้โห เดี๋ยว บั๊ก คนลอยได้ เอาละด่านแรกผ่านไปแล้วชิวๆนะถึงจะตายแค่หนึ่งครั้งก็ตาม โอ้ ตายแล้ว แมปไม่โหลด แมปไม่โหลด เอือ เพื่อนไปนู่นแล้ว โอ้ย จะผ่านไหมวันนี้ ตายยาก แต่เย็นไม่พอ ต้องมาผ่านด่านที่มันบั๊ก ตอนนี้เพื่อนเราถึงไหนแล้ว พี่เพื่อนรีบมาเร็วๆหน่อยสิ
เธอก็พูดได้สิ เธอผ่านแล้ว
นายก็พูดได้สินายผ่านแล้ว
เธอถึงด่านสองแล้วด้วยซ้ำ
โอ้จะซีเรียสทำไมเล่า เดี๋ยวเธอก็ถึงด่านฉันแล้วด้วยซ้ำอ่ะ
เราไปโดดอีกรอบดูดีกว่าเผื่อผ่าน เอ๊ะ แต่จะว่าไปถ้าฉันไม่มีเพื่อนไปด้วยฉันก็ตายดิ รีบมาเร็ว โอ้ ตาย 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 มาแล้วคุณผู้หญิงไปเลย นำทางฉันไปเลย เออ ตกอีกแล้ว ไม่ เธอไปแล้ว ฉันไม่มีคนจะให้ตามแล้ว ฉันไม่ผ่านแน่ๆเลย อย่างน้อยฉันก็ยังมีความหวังให้พวกข้างหลังฉันนี่แหละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ บักเดินทะลุมาได้ไง อ๋อ ไปนู่นแล้ว สู้สู้เพื่อนสู้สู้ ฉันหวังว่านายจะผ่านมาได้นะ เอ้า มาเร็ว ตอนนี้มีคนถึงแล้วหนึ่งคนนะ ไปเลย ฉันจะตามเธอนี่แหละ เธอไปเลย ไปเลย ฉันจะตกไหมล่ะเนี่ย ตกไหม ไม่ตก เพื่อตก ตายแล้ว เธอจะไปก่อนฉันแน่ๆเลย ฉันเสี่ยงที่จะตายนะ เอาละ ตอนนี้ฉันต้องเกิดใหม่อีกแล้วเหรอ ไปตามเพื่อนดีกว่า โอ้โห นั่นไงมาแล้วหนึ่งคน โดดไปเลย แค่อันแรกเธอก็ตายแล้วเหรอเนี่ย ฉันจะให้เธอนำฉัน ไม่ เธอไปแล้ว ฉันต้องไปดูอีกแล้วว่าใครมาบ้าง แย่จริง ยังไม่มาเลย ตายแล้ว ฉันต้องโดดด้วยตัวเอง ฉันต้องรอดให้ได้เลย พวกนั้นมาแล้ว เย้ ฉันมีความหวัง รอพวกเราด้วย ทำไมพวกนายตายบ่อยจังเลยแค่ด่านแรกเองนะ เฮ้ย ฉันตุยโชว์หน่อย พวกนายตายกันอย่าง เอา ตายอีกแล้วไม่น่าพูดเลย ฉันว่า ไม่น่าผ่านแล้วด่านสอง ฉันน่าจะปิดคลิปแล้วไปที่อื่นแล้ว ตอนไหนพวกนั้นจะมากันเนี่ย ฉันรอนานแล้วนะ
เอ้าทำไมเพื่อนไม่ตามมาล่ะ เอานั่นไงตามมาแล้ว โอ้ตายตายตก โอ้เพื่อนไปก่อนแน่เลย นั่นไงว่าแล้วไปก่อนแล้ว ทำไมเพื่อนไปก่อนอ่ะ ทำไมเพื่อนไม่รอเรา เอ้า อะไรกันนี่ มาตายกองอะไรกันตรงนี้ อะไรกันเนี่ย นั่นไงเพื่อนมาแล้วเพื่อนอย่าถึงแล้วเพื่อนอย่าตายนะ อ้าวตาย เพื่อนตายแล้ว ทำไมเพื่อนตายบ่อยจังเลย เพื่อนตายบ่อยมาก แย่แล้ว ไปก่อนดีกว่า ตาย <laughs> จะผ่านไหมเนี่ย ตายตายตายไม่ผ่านแน่ๆเลย นั่น แค่แรกก็ไม่ผ่านเพราะแบบไม่รู้ โอ้เพื่อนมาแล้ว ดูหน้าเพื่อนไว้ดีๆนะทุกคน เบร เบร ยิ่งไงมาแล้วไปเลยเนี่ย เพื่อนไม่ยอมมา เออนี่ไงมาแล้ว ตาย ทำไมตัวเพื่อนบั๊กเป็นอย่างไง ดูเพื่อนข้างหลัง เพื่อนมาแล้ว เซฟ โอ้ย นั่นมันกระดูกหรืออะไรนั่นน่ะ ดูดิ นั่นกระดูกจริงหรือเปล่า ใช่กระดูกไหม ทำไมรูปทรงแบบนั้นล่ะ อือหือ เพื่อนมาแล้ว อย่าบอกนะอันนี้ต้องห้ามโดนเนื้อ จริงๆด้วย ห้ามโดนเนื้อจริงๆด้วย เพื่อนตายอีกแล้ว เอาล่ะตอนนี้มาถึงด่านไส้กรอกแล้วนะฮะ นี่คือยังไง ตุย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะ หยอกๆต้องลองดูก่อนว่ามันจะจบคลิปถึงไหน ตุยบ่อยบ่อยตุยบ่อยบ่อย เพื่อนมาแล้วเพื่อนอาจจะช่วยเราได้ ตุย แล้ว ถ้าเห็นนี่จะไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอจบกันไปเพียงเท่านี้นะฮะ เนื่องจากว่าแมปมันบั๊กแล้วผมไม่สามารถจะเล่นได้เด้อทุกคน ถึงเล่นได้ผมก็จะตายเหมือนเดิมเนื่องจากเพื่อน ดันผมตกน้ำเนี่ยแหละ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมไปโหลดกันมาเล่นด้วยนะ เกม Roblox มีแบบหลายแมปมาก โดยเฉพาะพวกแนวแบบ แมป Blox Fruits อะไรพวกเนี้ยคนจะชอบเล่นอย่าลืมมาหาเล่นกันเด้อ ส่วน ชื่อแมป นี้นะฮะ ก็แมปชื่อว่า แมปหนีร้านเนื้อนะฮะ ถือว่าอันนี้เรามาเล่นส่งท้าย คลิปนะ คืออันนี้เล่นส่งท้ายคลิปสักหน่อย ก่อนจะไปจริงๆนะฮะ ตุย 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 คือมันเล่นยากนะทุกคน คลิปอาจจะสั้นนิดหน่อยไม่ต้องสงสัยนะ คือมันอาจจะมีตัว EP 2 แค่นั้นแหละ เลยอัดสั้นๆไว้ก่อน มันตายบ่อย หรือไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมันมีเสียงอะไรมาแทรก ก็คือผมนอนในเต็นท์แล้วเปิดพัดลมนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า เฮ้ย นี่มันด่านอะไรกัน ทำไมยังอยู่เหมือนเดิมอีก ยังไม่รอดอีกเลย